อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY อีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้พี่มีของมาให้ซ่อมอีกแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าพี่จะซ่อมอะไร อ่ะอันนี้เป็นงานวันนี้ที่พี่จะต้องซ่อมนะ ก็คือมันมีหลายอันอะ แต่ว่าพี่จะเลือกมาอันหนึ่งก็คืออันนี้พี่แกะดูละข้างใน เป็น หินเจียสี่นิ้วของ HIKAKO G หนึ่ง ศูนย์ เอส เอส ปัญหาของเครื่องนี้คือตัวลูกหมูเนี่ยมันทำงานได้ปกตินะ คือแบบเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์อะหมุนนะ แกนอะไรหมุนแต่ไอตัวที่จับใบมันไม่หมุน พี่ก็เลยแกะดู แกะดูปรากฏว่าข้างในนี่ลูกปืนแตก คือต้องเปลี่ยนเลย มันเป็นอย่างนี้ทั้งชิ้นเลย คือมันจะถอดลูกปืนออกแล้วแล้วเปลี่ยนสลับเป็นตัวใหม่ไม่ได้นะเนี่ย คือเราต้องซื้ออันนี้มาเปลี่ยนเลย อันประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ฝาปิดลูกปืนหินเจีย HITACHI สี่นิ้วเห็นปะใช้ได้กับ G หนึ่ง ศูนย์ เอส เอส กับ G หนึ่ง ศูนย์ เอส พี มั้งพี่ซื้อนี่มาด้วยเป็นแกนแกนของเนี่ย คือตอนเอาออกมันเอาออกยากมากนะทุกคน คือพี่อ่ะใช้ไอตัวดูดลูกปืนอัด จนไอเนี่ยมันแบะออก พอแบะออกพี่ทีนี้พี่ก็เลยแบบไม่ได้ละ ก็เลยเอาค้อนตอกไปเลยไหนๆมันก็เสียไปละ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ แกนตัวนี้ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาท หลักร้อยนะร้อยกว่า แล้วแต่ร้าน จำไม่ได้ว่าซื้อมาร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวแปะไว้ให้เผื่อใครหาซื้อนะ แต่จริงๆหาไม่ยากก็บอกชื่อรุ่นไป แกนเฟือง HITACHI เห็นปะมีรุ่นด้วย คือถ้าให้พี่แนะนำนะ ถ้าเกิดใครจะต้องเปลี่ยนอันเนี้ย แล้วเอาเอาไม่ออกใช่ปะถ้าไม่อยากแบบเจอปัญหาเหมือนที่พี่เจอคือแกนแกนนี้เสียคือเอาลูกหมูหรืออะไรอย่างอื่นอะผ่า ผ่านี่เลยผ่าออกแล้วค่อยเอาเอาไปอัดลูกปืนออกอีกทีหนึ่งอืมอันนี้พี่อัดคาตรงนี้ไง ถ้าอัดข้างนอกมันอาจจะง่ายกว่า ทีนี้เราก็จะใส่แกนเข้าไป ด้านนี้คือด้านที่มันจะจับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องใส่อย่างเงี้ย เนี่ยหาอะไรลองตรงเนี้ยลองลองบ่าข้างในเนี่ยนะเราค่อยๆต่อข้างบนนี่เออเดี๋ยวพี่ลองทำอย่างนั้นดีกว่านี่ลองลองลูกบล็อกอันนี้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองว่ะ ปึ๊บ น่าจะได้นะเห็นปะ มันจะมันจะไปลงตรงบ่าพอดี อย่าไปลองตรงนี้นะเนี่ยอย่าไปลองไอ้ตรงดำๆเนี่ยให้ลองตรงสีเงินๆเนี่ยลองให้มันพอดีบล็อกเบอร์สิบสอง เห็นป่ะมันจะมีบ่าเนี่ย เห็นบ่าเนี่ยลองดำๆเนี่ยให้มันเลยออกมา แล้วทีนี้เราก็จะใส่เฟืองมัน ใส่เฟืองนี้เข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ เฟืองนี้ง่ายพี่ว่า โอ้ก็ไม่ง่ายว่ะ งั้น <laughs> เฟืองนี่พี่ว่าง่ายหน่อยก็คือเดี๋ยวเอา เอาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเอาอย่างเงี้ยตอกตอกตรงบ่าบ่าเฟืองเนี่ยลงไป คือมันจะต้องต่อขึ้นมาจนจนถึงจุดที่มันต้องติดกิฟอะนี่ได้ละบ่าขึ้นมาสุดละเออ เข้าล็อกละ ทำความสะอาดก่อนก่อนเราจะติดตั้ง กลับเข้าไปตอนนี้ก็ประมาณนี้นะมันได้ละ ปกติ แล้วก็ ตัวนี้อืม ตัวนี้ไม่เป็นไรมั้งจระบี จระบีเดิมมันก็โอเคอยู่เนี่ยแต่ว่าอันนี้ไม่รู้มันจะยังมีมันเดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองเสียบดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าไอตัวบูททองเหลืองมันมันเสื่อมสภาพแล้วหรือยัง แต่แต่พี่ไม่ได้ซื้อมานะไม่ได้ซื้อแบบมาสำรอง คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไร เพราะว่าจระบีมันพร้อมเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้ไปจน ไอ้ลูกปืนตรงนี้มันมีปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัว ไอ้บูททองเหลืองเนี่ยเสื่อมได้ อืม โอเคนี่น่าจะโอเคปกติละ นี่พี่ลองแบบใส่ไม่สุดแล้วลองโยกดูได้อยู่ได้อยู่ ใส่จระบีแล้วประกอบกับก็เป็นอันเสร็จนะเดี๋ยวพี่ไปทำจระบีก่อนอันนี้จระบีที่พี่มีนะเดี๋ยวเราลองเทสความหนืดกันก่อน มันคงไม่ได้หนืดมากหรอก เนี่ย ให้ดูนะ อันนี้ยังเหนียวไปเราต้อง ต้องต้อง ทำใหม่เอามาใส่นี่ พอประมาณเอาที่เราจะใช้ ที่กะจะใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาใส่ให้เต็มเบ้าเลยประมาณนี้ อืม นี่นะทีนี้เราจะผสมกับน้ำมันเครื่อง อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่น้ำมันเครื่องบอกเออเดี๋ยวพี่ผสมกับน้ำมันเครื่อง จีเจียตาก็หนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าพี่จะค่อยๆผสมไปแล้วก็เช็คความหนืดของมันใครมีเจลบีอย่างเงี้ยก็ทำอย่างนี้ได้นะผสมกับน้ำมันเครื่องเพื่อให้ได้ความหนืด คืออันเนี้ยมันหนืดเกินไปเราต้องทำให้มัน ความหนืดมันน้อยลงเลยถ้าจะให้แนะนำเลยซื้อเจลบีสำหรับอ่าพวกนี้โดยเฉพาะเขามีขายนะเบอร์อะไรอะเบอร์พวกเบอร์ศูนย์ศูนย์ป่ะไม่รู้ว่าพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันใครรู้บอกพี่ด้วย เหมือนเหมือนผ่าเคยอ่ะรู้ผ่านๆมามันจะมีจระบีสำหรับใส่ไอ้พวกนี้โดยเฉพาะ แนะนำให้ใช้อย่างนั้นดีกว่าถ้าเกิดใครจะซื้อนะจะซื้อมาใช้ อืมคือถ้ามันหนืดไปมัน มันไม่เหมาะไงเครื่องมือมันต้องลื่นนิดนึง แต่จริงๆถ้าไม่ซีเรียสมากก็ใช้ได้ไม่ต้องผสมไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคนี่นะประมาณนี้แหละพี่กะประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปเลย อัดเข้าไป บุบ เต็ม ตรงนี้มันต้องใส่เพราะว่ามันทำงานด้วยความเร็วสูง รอบเป็นหมื่นรอบเงี้ยมันก็ มันอาจจะร้อนไง ช่วยลดความร้อนช่วยหล่อลื่นอะไรเงี้ย โอเค นี่ก็ประกอบกลับไปเลยนะ เยอะไปปะวะเนี่ยไม่เป็นไร หลักๆคอนเทนต์นี้คือนี่แหละมาเปลี่ยนลูกปืน คือตอนแกะพี่ไม่ได้ถ่ายไว้แต่ว่าก็ตามที่พี่อธิบายให้ฟังนะตัวลูกปืนมันจะอยู่ในเบ้าพลาสติกนี้เลย มันจะแกะไม่ออกอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องเสียอันนี้อยู่แล้ว ถ้าใครคิดว่าจะเปลี่ยนแค่ลูกปืนข้างในมันไม่มันไม่น่าจะดี น่าจะ work เนี่ยเห็นป่ะตัวลูกปืนเนี่ยมันอยู่ในเบ้าเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้มันขยับได้เลยป่ะนี่พี่ใส่แกนเดียวกัน เนี่ยมันออกไม่ได้มันจะติดฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็จะติดบ่าอีกเห็นป่ะ มันเอาออกไม่ได้นะคือถ้าเกิดเราจะออกได้ก็คือ อันนี้เสียไปเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดให้มันทำงานดูนะ เสียบปลั๊กแล้วก็ลอง test ดู ไม่ไม่ได้ใส่ใบนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะมาเปลี่ยนไอตัวลูกปืนตรง หัวกะโหลกของหินเจียสี่นิ้วหน้าตาประมาณนี้นะเป็นรุ่น G สิบ S S ก็ลองดูเผื่อเป็นแนวทางนะสงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำแนะนำตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวพี่มาตอบมีอีกสองอันมีสว่านอีกตัวหนึ่งแล้วก็หินเจียอันหนึ่งเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเป็นคอนเทนต์ถัดไปยังไงก็ต้องซ่อมเพราะพอดีอาพี่เขาฝากมาซ่อมนะ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า